วันนี้ป๊าป๊าจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานแง่นๆกันกับ Yes Papa ปั่นจักรยานเก่งไหมเนี่ย เก่งนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม Let's go
สนุกมาก ได้เลยป้า
ป๊าป๊าฝากกดไลค์และกดติดตามป๊าป๊าด้วยนะครับ โอเคฮะ แล้วตอนนี้นะครับผมป๊าป๊ากับคายุนะครับ ก็อยู่ในเกมปั่นจักรยานแง่นๆกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะป๊าป๊าก็เป็นกบเคโลโลนะครับ ส่วนคายุนะฮะ
เป็นตัวเติม่
เอ อ ดูเหมือนว่าจะไม่เห็นตัวนะ <laughs> เป็น
ตัวเติม
เป็นจักรยานวิ่งได้เอง
เป็นตัวเติม
อ่าเป็นตัวเติมนะครับผม แต่ว่าอันนี้ภาพไม่มานะครับ แล้วก็น้องครูห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หกนะฮะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม เข้ามาจอยป๊าป๊าอีกแล้วนะฮะ ป๊าจำได้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม เกมสเก็ตบอร์ดก็เจอกันเหมือนกัน โอเค นะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลยนะครับผม let's go ไป
เอ็กซ์ก็ ไปเลย
เลย ไป ไปเลย อ่า นะ ไปเลยครับ ปึ๊บ จับปั๊บปั๊บ นี่ โอ้โห คายุนำป๊าป๊าไปเลยนะ
ป้าดูดิ
<laughs> แล้วป๊าป๊าก็เห็นแต่คายุเป็นจักรยานวิ่งไป โอ้โห น้องคูเร็วมากอ่ะ น้อง โอ้ แซงป๊าป๊าไปแล้วนะ ว้าว ป๊าป๊าอยู่อันดับสุดท้ายเลยเนี่ย
นี่เห็นไหมให้เล่นแบบนี้
ใช่ คายุอันดับหนึ่งไปแล้วนะ รอป๊าป๊าด้วย โอ้ ป๊าป๊าหลบกัน ชุบปุ๊บปุ๊บ นี่ โอ้ ปั่นจักรยาน ปั๊บ นี่ ไปละ โอ้ ทำไมจักรยานแรงกันจังเลยอ่ะ ทำไมป๊าป๊าตามไม่ทัน โอ้ โอ้
อ้าว
โอ้
ใครรู้กระโดดไปเรื่อยๆตอนที่มีอะไร
เออ ใช่ อ่ะฮะ โอเค ตอนนี้คายุอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
พายุนำไปถึงสีเหลือง
นำ นำไปแล้วเหรอ
สิบเจ็ด
โอ้โห สิบเจ็ดแล้วเหรอ ป๊าป๊าสิบห้าอยู่เลย โอ้โห
ใครของไทยสิบแปด
ปั๊บ อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ
ของไทยสิบเก้าเอา
ปั๊บปั๊บว้า
แพ้เลย
ว ว้าว ป๊าโดนตี อ๋อ <laughs> อะ น้อง เอฟ ซี อยู่ไหนเนี่ย น้อง เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี เมื่อกี้น้อง เอฟ ซี หายไปไหน ไอ้ โอ้ ป๊าเกือบหลบ หลบได้ ว้าย ป๊าแอกอีกแล้ว
พายุก่อนการโดนเลเซอร์
<laughs> อ่าฮะ ป๊าแอกอีกแล้วนะคารุนะ คายุนะ ป๊ากำลังไปนะ
อีกกับโดนซน
อ่า ใช่ ลูกคายุ นี่ไง
พายุอะ
ปั๊บ อ่า เราต้อง ต้องระวัง โอ้ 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 โอ้ย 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 โดนอีกแล้วนะ ก็นะต้องรอจังหวะ แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะคายุนะ ป๊าต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไป ปึ๊บ อ่า นะ ถ้าเกิดว่า
ของพายุรีบสาม
ใช่ ใช่ลูก ลูกยี่สิบสามแล้วเหรอ
จ้า
ป๊าป๊ายังสิบ
รีบสี่
ป๊ายังสิบเก้าอยู่เลย
รีบห้า
ป๊ายังสิบเก้าอยู่เลย โอ้โห
ละ
โอ้โห ว้าว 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 โอเค
อ้าวพายุ
อ่า ปั๊บ อ่า ป๊าป๊ากระโดดหลบได้ นี่ ป๊าป๊ากำลังตามไปอยู่นะ ก็อยู่นะ อ่า หนีป๊าป๊าให้ได้นะ ป๊าป๊ากำลังมาแล้ว ปั๊บ อ่า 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 ตึ๊ด ๆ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  อา โอเค ป๊าป๊ามาแล้ว ปั๊บ
ใครไปถึงเลขเจ็ดแล้วนะ
นี่ไง ใช่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเหรอ ป๊าป๊ายัง ยี่สิบสาม อยู่เลย รอป๊าป๊าด้วยสิ หือ
โอ้ยใครจะตกเลเซอร์
เออรอ ลูกรอป๊าป๊า
ก็คืออันนี้มันจะแบบอะไรโดนเลเซอร์ข้างล่าง
ใช่ อ้าวเหรอ โอ้ เดินเลเซอร์ข้างล่างเหรอ โอ้โฮ
ขาโดน
<laughs>
ไปโอ้ยโดนเต็มเต็มขา
เออ โดนเต็ม ๆ ขาเลยเหรอลูก ฮะ แล้ว เนี่ยป๊าป๊าตามมาแล้วลูก ปั๊บ นี่
เอื้อ
ปั๊บ อ้าย ตกแอะ
ของใครรู้เลขแปดพอดีเป๊ะ
<chuckles> โอ้ ป๊าป๊า ยี่สิบห้า อยู่เลยครับ คายูครับ
ของใครรู้ตก
ป๊าป๊า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปั๊บ โอ้โฮนี่
ของใครรู้เลขแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ คายุรอป๊าป๊าด้วยสิ เราจะไปด้วยกันไง นะคายุ
ทำไมอะใครรู้ล่ะนำอะ
อ้าว คายุ ป๊าป๊า เราจะได้ไปด้วยกันไง เราจะได้ค่อย ๆ ไปพ่อลูกไงลูก คายุครับ หือ พ่อลูกเราจะได้ ไปด้วยกันไง ดีไหม?
จะจะได้เจอ
อ้าว ใช่ ใช่ไหม เราจะได้ช่วยกัน โอ๊ย โอ้โฮ เหมือนเกมเนี้ยยากกว่าเกมสเกตบอร์ดอีกนะเนี่ย คายุ ฮะ อ๋อ นั่นไงป๊าป๊าเห็นลูกอยู่ข้างหน้า รอป๊าป๊าด้วย รอป๊าด้วย รอป๊าด้วย นั่นไงป๊าป๊าเห็นตัวแล้ว ตัวลูกแล้ว โอ้ นั่นไง ตัวที่มีปีกสีม่วง ๆ อ้าย ป๊าป๊าเบรกไม่ทัน
ใครก็ตก
<chuckles> มา โอ้โฮ อ้าว เดี๋ยว ปั๊บ แล้วลูกอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย ปึ๊บ
กระปันนำใครรู้เนี่ย
อ้าวเหรอ เดี๋ยวป๊าจอดรอ
ใครแพ้เมื่อกี้อะ
อา ป๊าจอดรอครับ ป๊าจอดรอ โอเค ค่อย ๆ กระดึ๊บกระโดดมา
อุ้ย
อา ได้ไหม ได้ไหม มืออาชีพหรือเปล่า ไหน แง้น ๆ น่ะ มืออาชีพหรือเปล่า หือ <chuckles> สู้ ๆ ลูก อา กระโดดข้ามมาครับ อา เก่งมาก นี่ไงป๊าเห็นตัวลูกแล้ว โอ้ มีปีกสีม่วง ๆ นะ โอ้โฮ นี่มันเทพเจ้าจุติลงมาใช่ไหมเนี่ย อา ป๊าทุ่มทะลุอาแอะป๊าโดนทับไปแล้ว
เทพเจ้ามือดี
<chuckles>
อ้าวใครก็เหมือนกัน
อะฮะ ต้องคอยหลบนะ เพราะว่าตัวลูกที่เป็นสีแดง ๆ อะ เขาเปลี่ยนรูปทรงไปน่ะเรื่อย ๆ อ่า ป๊ารอลูกตรงนี้ครับ อา มา ค่อย ๆ มานะ เอ๊ มาเลย อ้าว <chuckles> อา ป๊าป๊ารอ ป๊าป๊ารอ ป๊ารอครับ มา โอ้
อยากกระโดดอะให้มันมันมัน
อือฮึ อา ค่อย ๆ มา ลูกต้องหลบสีแดงด้วยสิลูก หือ
อุ้ยเราจะหลบตรงไหนอะ
นี่ไงหลบด้านข้างไง ป๊าป๊าทำให้มา
ไม่รู้
อา นี่ไง ดูป๊าป๊าเนี่ยมืออาชีพ ป๊าป๊าแง้น ๆ เก่งอยู่แล้ว นี่ไง ใช่ อา นี่ไง อะ
อ้าวใครโดนไหม
โอเค อา นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่า คายุอยู่กับ อยู่กับป๊าป๊าแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปข้างหน้ากันต่อนะ
ของใครรู้รีบสาม
ฮ่อ ปั๊บ นี่โอ้โฮ
โอ้ย
ปั๊บ อา ป๊าป๊าจะตก โอ้ โชะ ปั๊บ ๆ นี่ป๊าป๊า โอ้ รอดไหม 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 อึ๊บ อ๊ะ อ๊ะ แอะ นั่นไง
แล้วของใคร จักรยานสีม่วงของป๊าป๊าสี
ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ ป๊าป๊าก็แอ๊กนะ นะ มาเลยลูกค่อย ๆ กระดึ๊บมาครับ อา ค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป เราค่อย ๆ ไปไม่ต้องรีบลูกคายุ
โอ้ยเนี่ย
อา ไม่เป็นไร เราก็ค่อย ๆ ไปไง หือ
นี่ก็ค่อยๆ
อาใช่ นั่นแหละ ค่อย ๆ ไปครับลูกทำได้ นั่นแหละลูก อะ จึ๊บ ปึ๊บ นี่ อะ จ๊ะ ปั๊บ ปั๊บ อา กระโดด นี่เห็นไหม โอ้โฮ Easy อ้าว ลูกกลายเป็นคืนหนวิญญาณหลอนจักรยานปั่นเองได้แล้ว อีกแล้ว <laughs> โอ้ ๆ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  เราต้องขับ เราต้องปั่นแบบซิกแซ็กนะคายุนะ ซิกแซ็ก อ้อ ปั๊บ นี่เห็นไหม ดูสิ
ว้า
มาแล้วครับ ไปเลยลูก อา ลง อา ปั่นตรงกลาง ปั่นตรงกลาง ค่อย อ อ้าว <laughs> ลูกหายไปต่อหน้าต่อตาป๊าป๊าเลยนะ เอาไป ค่อย ๆ ปั่นไปตรงกลาง ไปลูก ค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป อา กระดึ๊บ ๆ ไป อา
อืม
กระดึ๊บ ๆ ไป ไปเลย
ใช้ไม่ได้กระดุกมันไปได้
ใช่ แง้น ๆ แง้น ๆ ไปเลย โอ้ ปั่นจักรยาน โอ้โฮ แง้น ๆ ไปเลยลูก ระวังนะ ค่อย ๆ ไป โอ๊ย โอ้ ป๊าป๊าลูกบินได้ <laughs> บินลงไปเลย <laughs> เออ มา เอาไปครับ อะ ไปเลย อะ รอ รอป๊าป๊าด้วย ปั๊บ
ใครเกือบตก
ปั๊บ ใช่ คายุเกือบตกเนี่ย แต่ป๊าป๊าเนี่ยจะตกจริง ไปเลย ปั๊บ อา นั่นไงลูกตกไปแล้วนั่นไง นั่นไง ลูกตกไปเลยไง เห็นไหม มีปีกก็ช่วยไม่ได้นะ มีปีกก็บินไม่ได้ โอ๊ย ป๊าป๊าแอ๊กไปแล้วนะ ตัวลูกมี ตัวลูกมีปีกก็ แต่ก็บินไม่ได้ เพราะป๊าป๊าตกนั่นไง
เห็นใครดูต่อหน้าต่อตา
<chuckles> ใช่ ลูกตกไปต่อหน้าต่อตาเลย อา
จะบลาบลา
ปั๊บ นี่ ปึ๊บ อ๊ะปั๊บ
ไป
นี่ ป๊าป๊าข้ามมาได้ ปั๊บ อา สุดยอด ป๊าป๊าก็ค่อย ๆ ตามจังหวะไปนะ ฮึบ
ป้านี่ได้
ฮึบใช่ลูก ไม่เป็นไร ยาก
ได้แก
ไม่เป็นไร
ก็คือต้องกระดึบไป
ใช่ เราค่อย ๆ เรียนรู้ไง แล้วก็ค่อย ๆ ดูว่าเขาเนี่ยจะหมุนมาทางไหน ใช่ไหมลูก แล้วเราก็ค่อย ๆ โอ๊ย ป๊าป๊าตกนั่น
อาป้าดูของเธอเป็นแบบนี้
ใช่ ลูกเก่งมาก ๆ เลย ฮะ
สี่สิบสองแม่
ใช่ครับ
สี่สิบสาม
ใช่ลูก สุดยอดมาก ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ยป๊าป๊ากำลังตามลูกไปอยู่นะลูก
ใครดูมันไม่เร็ว
โอ้ ๆ เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นตัวอะไรม่วง ๆ ตกไปข้างล่าง
ใครดูเอง
<laughs> โอ้ โอ้ ๆ ๆ ๆ อ๊ะ ๆ ๆ ป๊าป๊าเกือบโดนก้อนแดง ๆ อา ขึ้นไปข้างบน ปั๊บ นี่ไงป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าตามลูกมาแล้ว ปั๊บ ปั๊บ โอ๊ย ตก นั่นไง
โดนฟาดป๊าป๊าวิ่งเร็วเกิน
ใช่ป๊า ใช่ ป๊าป๊าตก ป๊าป๊ากะจังหวะผิด ปั๊บ นี่ป๊าป๊า ลูกรอป๊าป๊าด้วย
จักรยานโดนให้ดู
อา ลูกตามป๊าป๊ามาแล้ว ไปแล้วครับ อา ไป ๆ ค่อย ๆ ไป
เนี่ยใครแพ้ตรงนี้
ใช่ ไม่เป็นไร ลูกก็ค่อย ๆขยับไปไง
อ้าวปีกโดนแต่ไม่แพ้
อา ไม่เป็นไร
ปีกโดนแต่ไม่แพ้
ใช่ไง เพราะว่า
โดนได้แต่ตัว
ใช่ ต้องโดนได้แต่ตัวครับ ปึ๊บ อา ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ค่อย ๆ ไปอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องไปแบบใจเย็น ๆ นะลูกนะ
ก็เพราะว่าปีกมันจะลาก
ใช่ครับ เราต้องฝึกสมาธิ ค่อย ๆ มาน่ะ
อ้าว
นั่นไง
โดนตรงนี้
อะฮะ
มันถึงโดนตรงนี้
ไม่เป็นไร อ้าว นี่ไง น้องมาแล้วนะครับ อา ตาม โอ้โฮ จักรยานเท่มากเลย คายุดูจักรยานเขาสิ
อ๋อเขาเติม
โอ้ จักรยานเขามีแสง
บ้านด้วย เขาเติมมันแบบนี้เขาซื้ออันนี้ได้
อ๋อ โอเคไป โอ้
A few moments later.
มาทางนี้นะ อา ไป
โอ้โหน้องก็โดดข้ามมาได้อะ
โอ้ เขาบินข้ามไปเลยอะคายุ <laughs>
เติม เติมสายเติม
เออ เขาบินข้ามไปเลยครับ
เขาไม่ตี
อะฮะ ใช่ อะฮะ ไม่เป็นไร
อ้าวน้องแพ้
เดี๋ยวสิค่อย ๆ ไป อา คายุ โอ้โฮ ป๊าป๊าว่าเขาน่าจะ น่าจะเป็นพี่คายุนะครับ อะ
ทำไม
ครับ อา ป๊าป๊ามาแล้วครับ อา รอ รอป๊าป๊าด้วยลูก นี่เรา เราค่อย ๆ ไปด้วยกัน โอ้
แล้วปีกใครรู้โดนแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ใช่ ใช่ลูก คายุ เขาบินข้ามกำแพงไปเลยนะ ส่วนป๊าป๊าเนี่ยต้องมานั่งคอยปั่นหลบนะครับ ป๊าป๊าก็ต้อง ปั๊บ นี่ ค่อย ๆ ไปนะ เราต้องไป จักรยานคู่ใจ บี เอ็ม เอ็กซ์ อา นะ
จากการคู่ใจ วี เอส เอส
ใช่ จักรยานคู่ใจ
ใครรู้น่ะ
ใช่ เราไปกับจักรยานคู่ใจนะ
อ้าวใครรู้โดน
ว้าย โอ๊ย ป๊าป๊าโดนทับ อ้อ
เนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เรา ยากแล้วก็ตก ตกนั่นไง <laughs>
อ้าวใครรู้โดนลิฟไม่ได้อ้าว
อะฮะ ยังไงเราก็ค่อยไป อา รอจังหวะดี ๆป๊าบนี่ไง
ยังไงใครรู้ก็เลย
แล้วเราก็มาด้าน อา จะ ปั๊บ ๆ ๆ ๆ มาด้านนี้ มาด้านนี้ลูก มาด้านนี้ ระวังนะ ระวังๆ
ใครรู้โดนน่ะ
ไม่เป็นไร ใจเย็นครับ ค่อย ๆ มาลูกคายุ
มันมันได้แต่เดินข้างๆแต่มันไม่ได้ตรงเรื่องเลย
ใช่ไง ก็ลูกก็ต้องรอจังหวะไงครับ อืม นะ รอจังหวะ อา ไป ๆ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  ลุยต่อเลย ตอนนี้เราได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว อ้าว ใครตกไปข้างล่างนั่นไง
ใครดูเอง
<chuckles> เออ
คีเปอร์
คายุ อะฮะมาค่อย
โอ้ยมันไม่ได้
ๆมาครับ อือ อือฮึ ค่อย ๆ มาลูกคายุ ค่อย ๆ มาครับ อา นั่นไง เห็นไหม ทำไมจะมาไม่ได้
โอ้ย
นั่นไง แล้วก็ อึ๊บ โอ๊ย ปะป๊าเสียว
ใครดูกันกัน
ปะป๊าเสียวลูกเนี่ยแหละ มา ค่อย ๆ มา อือ โอ๊ย แล้วกระโดดเหินเวหาลงไปข้างล่างทำไม <chuckles> เออ เหินเวหาลงไปข้างล่างทำไมเนี่ยลูก มาค่อย ๆ มาลูก อา ค่อย ๆ มาปั๊บ
ป้า
อา ค่อย ๆ มา
เฮลิก้าหรือเปล่า
ค่อย ๆ มานะ มาดูสิอา
มาอุมา
เป็นเป็นเทวดามีปีกนะ แต่บินไม่ได้นะลูกนะ อา ตะ ปั๊บ อา เอาไป ค่อย ๆ ไปครับปั๊บ
ขอให้รู้รอดอยู่ตรงกับเอเชีย
ใช่โอเคครับ ไปเลย ไป ตามไปเลย เราตาม เอฟ ซี ไปนะคายุนะ ค่อย ๆ ตามไป
ว่า
อา อ้าว นั่นไงคายุลงรูไปเลยนะ <laughs>
มารอดด้วยหยุด
อะฮะ นี่ไง หยุดรออยู่เนี่ย
เอา
รอกันอยู่นี่ไง
ไปหยุดตรงนั้นที่เดิ
อันนี้นี่ไง ที่เดิมนี่ไง
ม
รอที่เดิมนี่ไง อา มาเร็วมา
ตรงนั้นแหละ
ปั๊บ อา มาเลยครับ มาค่อย ๆ มา มาค่อย ๆ มา ไปเลย โอเค เก่งมาก ไป ปั๊บ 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 โอ้โฮ โอ้โฮ ตามมา ชึบ ๆ ๆ โดด ๆ อา ระวังลูกตุ้มนะลูกนะ ไปเลย Let's go อ้าย
ใคร
ปาตก
ใครรู้นั่นแหละเสียวตกมากใครรู้อ่ะ
แล้ว แล้วทำไมปะ แล้วทำไมปะป๊า กระโดดข้ามไม่ได้ อา
ป๊าป๊าไม่มีสมาธิ
<chuckles> ใช่ป๊า
ป๊าป๊าไม่มีสมองนะ
ไม่เอาลูกพูดแบบนี้ไม่ดีเลยคายุครับ ไม่ถูกต้องนะ ไม่ดีนะ ห้ามพูดแบบนี้ครับคายุ หืม ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ อืม อ่าโอเคครับไปลุยต่อนะอ่าไปคายุครับ
ใครรู้ตรงสีแดง
อ่ะ โอเค
ของใครรู้หกสิบสาม
อ่ะ โอ้เก่งมากครับไปเราค่อยๆไปต่อเลยไปไปโอเค let's go ไปเลยซิ่งว้าวงั้นงั้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลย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 โอ้เลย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 ปั๊บปั๊บ
เลย
อ่ะปั๊บลูกอยู่ไหนแล้วล่ะ
ใครรู้หกสิบห้าหกสิบห้าแล้ว
ปั๊บ หกสิบห้าเหรอโอเคโอ้อ่ะ เอฟ ซี กับป๊ากำลังตาม
ของใครรู้หกสิบหก
ใช่ เอฟ ซี กับป๊ากำลังตามไปอยู่นะคายุนะ
อ้าวใครรู้ตุยเลข
อ้าว
เอฟ ซี มาถึงใครรู้พัน
ปั๊บ อ่ะฮะโอเคอ่ะไประวังตรงนี้ต้องไปช้าๆนะลูกนะปุ๊บอ่าปั๊บแล้วก็จะจะปุ๊บปั๊บอ่าแล้วป๊าหมุนปุ๊บโอ้
อุ้ย
โอ้ เย่โอ้เย่ มาเลย
เอ้ยพูดมันไม่มีสมาธิ
อ่ะ <chuckles> โอเคไม่มีสมาธินะ อ่ะป๊าป๊าอยู่เงียบๆนะ
เสียงเกมอ่ะ เสียงเกม
อ่ะไปค่อยๆมาลูกมา มาครับ รอจังหวะลูกอ่าเก่งมากครับนั่นแหละไปเลยอ่าเก่งมากลูกค่อยๆใจใจเย็นใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆไป ไปเลยใจเย็นๆใจเย็นเอาไปเอาเลย ค่อยๆไปลูกไม่เอาไม่ไม่กรีดไม่กรีดลูกไม่กรีดไม่กรีด อะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้นมาป๊าป๊าช่วยมา
A few moments later.
มาลูกมาตาม ข้ามมาครับ ข้ามมาลูก
รอแป๊บ
โอเค โอเคอ่าโอเค
เห็นเห็นไม่เห็นตัวปลาสักที
ไป ใช่ก็ตัวตัวป๊าป๊า ตัวป๊าป๊า
ไม่เห็นตัว เอฟ ซี ลูกอ่ะ
อ้ายมันก็ตกอ้ายตกนั่นไง
โอ๊ย ใครรู้ว่าไม่เห็นตัวปลากับ
นะป๊า
เอฟ ซี
ครับผมไม่เป็นไรลูกอายุอืมเราก็ค่อยๆไปเออ
โอ้ปลาเห็นอะไรวงกลมนั่นไหมตลกอ่ะ
อ่าฮะโอ๊ยป๊าป๊าจะตกอีกแล้วนั่นน่ะ
โอ๊ยต้อง
มา
ช่วยหน่อย
โอเค โอ้ยง่ายขนาดนี้ยังจะตกเออยังจะแบบว่าอืมอืม
โอ๊ยมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว easy ขนาดนี้
ลงซ อก ลงซอกตรงนี้
ลงซอกอะนะอ๋อ
ซอกนี่
แล้วแล้วไปลงซอกเขาทำไมล่ะไป
มันกระโดดได้
โอเคอ่าไป อ่าถึงแล้ว
ชอบไปเร็วๆ
อ่าไปก็ช้าๆเราต้องไปแบบใจเย็นๆครับพายุครับเพราะถ้าเกิดเราเราใจร้อนใช่ไหม
โอ้ยมันเริ่มตรงสีแดงตรงนี้ไหมอ่ะ
โอ้ยลูก easy easy อ้ายปลาตกนั่นไง <laughs> เนอะ
โอ๊ย
โอ้ อ้าวลูกนำป๊าป๊าไปไกลแล้วเหรอ ไหนอ๋ออ๋อลูกอยู่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าดูซิ
มันนั่งจะอยู่นะ
อะไร ลูกไปผิดทางเหรอเมื่อกี้ อืม ขึ้นมานั่งดีๆครับพายุครับ โอเคอ่า เอาไปอ่านี่ไงมาแล้วเอาไป เอาไป ตามไป
แบบนี้แหละ
ใช่ตามป๊ามาเลยมาเลยนั่นแหละครับมาเลย เก่งมากครับเก่งมากสุดยอดเอาเลย โอเคตามป๊ามาเลยครับลูกไป ปั๊บโอ้ยเกือบหลุดเอ้าแล้วลูกไม่เลี้ยวอ่ะลูก หืม ลูก อ่าค่อยๆเลี้ยวปั๊บมันกระโดดไปไม่ถึงลูกต้องค่อยๆกระโดดไปจังหวะตรงนี้แล้วมานี่แล้วกระโดดมานี่อ่าค่อยๆมา เอ้าโอ้โห อ่ะเอาไปแรงเหลือเกิน
ของใครจะ
อ่ะไป ระวังนะตรงตรงนี้ไปไม่ได้จบเข้ามาตรงนี้ปั๊บอ่าค่อยๆใจเย็นครับเก่งมากไอ้ปะป๊าตกโอ้
เห็นใครรู้ใช่ไหมเป็นหมูปิ้ง เห็นใครรู้เป็นหมูปิ้ง
ตามป๊ามาครับมาก็
เห็นใครรู้เป็นหมูปิ้งไงป้า
ตามป๊ามาครับมาตามป๊ามา
ป้าเห็นใครเป็นหมูปิ้ง
โอเค อ่า ตามป๊ามาครับไป ไป ไปโอเคอ่าตามป๊าปั๊บนี่ไง
เอฟ ไหนอะ เอฟ ซีน้องเมื่อกี้อะ
นะ โอ้คนนั้นเป็นพี่คายุครับคายุครับอืมคายุต้องเรียกเขาว่าพี่นะครับ
ไหนอะ ไหนอะพี่ เอฟ ซี
ใช่พี่ เอฟ ซี ครับอ่าเขาพี่ เอฟ ซี นำไปนำนำเราไปแล้วครับคายุครับอืม
โอ้นั่น
ใช่นี่ไง
อ้าวโอ้
โอ้ตกก็ไม่เป็นไรเออตกก็เอาใหม่ลูกพายุแล้วไปช้าๆเครื่องจะแรงไปไหนเนี่ยอ่ะอืม นะ
เครื่องแรงเกินไป
ใช่ ใช่ปั่นช้าๆลูกเราต้องรอจังหวะ <laughs> มาป๊าป๊าไม่ป๊าทำไม ป๊าทำไมครับพายุ
เอาทำไม
ทำเองนะทำเองนะทำเองก็ค่อยๆไป
ตานี้ต้องได้หรอแพ้เลย
ใช่
ไม่งั้นโดนตีตูด
ใช่
โดนตีตูด
อ่าเก่งมากครับไปเลยโอเคไป เยี่ยมมากไปโอเค let's go ไปเลยนั่นไงโดนไปไปเลยครับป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 ับ
ใครรู้น้ำไหลพวก
อ่าใช่ลูกเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะไปครับโอเค
กลัวไปไกลอุ้ย
ฮึบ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 อ่ะค่อยๆไป
ตู
โอ้ยเบรกสิลูกเบรกเบรกเบรกก็มี เบรกก็มีลูกเบรกเบรก
มันเร็วเกินจนเบ็ดไม่ได้
อ๋อเบรกมีเบรกมีอ่าค่อยๆมาลูกเก่ง
ไป
อ๋อ
A few moments later.
ได้ไปเลยมาแข่งกับป๊าไปไป let's go ปะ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 ไปเลยโอ้โหป๊าป๊าไปแล้ว
ไม่ใช่มันต้องมาตรง นี้
The Fast อะไรนะ
ผิดเอามาต้องมาแข่งแล้วก็ลูกฝั่งนี้ใครรู้ลูกฝั่งนี้
โอเคโอเคโอเคได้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 ครับอ่ะอ่ะ
เอาใหม่ไปใหม่
ไปใหม่โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะโอเคโอเคอ่ะไปใหม่นะอ่ะพร้อมนะ one two three เอาลูกไปก่อนมาได้ไงอ่ะไม่เอาไปไปเร็วอ่ะไปเลย
ทำไมทำไม
ไปโอ้
เริ่ม
โอเคหนึ่งสองสาม let's go ไปซิ่งไปเลยลูกไปซิ่งเลยเงี้ยวปั๊บปั๊บโอ้โหปั๊บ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 นี่ไปแล้วครับอ่ะระวังนะพายุตรงเนี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาละชับชับนี่เอ้ยโอ้โห
ติดใครดูโดนอย่างเดียวเลย
อ่าค่อยๆมาครับพายุ
ติดใครดูโดนอย่างเดียว
เก่งมากมาเลยไปตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะโอ้โหโอ้โห พี เอฟ ซี ไปไกลแล้วนะตอนนี้เขานำเราอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมาพายุไปมาครับดูสิปั๊บปั๊บปั๊บนั่นป๊าป๊าแอก <laughs> ป๊าป๊าโอ๊ยป๊าป๊าจะตกละ
เห็นใครอยู่ต่อหน้าต่อตา ใครดูเกือบเหมือนกัน
อ่า ใช่ อ่าป๊าป๊ามาแล้วปั๊บอ่าใช่ลูกพายุนี่ไงปั๊บลูกไปครับค่อยๆไปครับลูกโอ้ตรงนี้กำแพงสีแดงนะต้องไปแบบใจเย็นๆนะ slow นะไปแบบ slow slow
เนี่ย
อ่าเก่งมากครับใช่ลูกเก่งมากครับ
เนี่ย หินนี้
ใช่ครับ
ปัง
อ่าเก่งมากครับอ่า
ปังสีเขียวนี่
โอเคครับเก่งมากลูกพายุนั่นแหละเราต้องฝึกสมาธิแบบนี้ลูกพายุ
สโลสโล
อาจารย์นั่นไงป๊าตก <laughs>
อะไรกันเนี่ย
ป๊าป๊าก็ตกไอ้ป๊าจะตกอาจจะโกอาจจะโก
ใครรู้ตัวเหมือนกัน อาจจะโกอาจจะโก
โอ้โต
อาจจะโกอาจจะโก
อาจจะตอนนั้นนะตกอีก <laughs>
ใครจะไม่ตกเห็นใครรู้หลุดด้านหลังต่อหน้าต่อตาใช่ไหม
โอ้ลูก ใช่ใช่ใช่ลูกเก่งมากตกไหมลูกตกไหมตกไหม
ตกตก
ตกไปแล้วนะนี่ป๊าป๊าป๊าปั๊บนี่
อ้าวใครรู้ตกที่มันไต่ไต่มาตรงนี้
ใช่ นี่ไงอ๋อเอาลูกเราต้องรอจังหวะลูกเราก็พร้อมนะรอจังหวะแล้วก็ไปเลยอ่า <laughs> รอมาเออค่อยๆไปค่อยๆไปรอจังหวะรอจังหวะอ่ะจ้า
ทำไมจะได้
<laughs> ไปแล้วป๊าป้า
ทำไม่ได้จังหวะ
เอามา เอารอจังหวะโอ้ค่อยๆไปลูกพายุอ่าอ่าเดี๋ยวเรานะต้องรอจังหวะ
ไม่ไปตั้งนาน
นี่ไงปึ๊บนี่โอ้โหนี่ปาโลมืออาชีพนี่ได้เห็นไหมน่ะ
เห็น
เราเห็นเส้นชัยแล้วไปเลยตามมามาตามมาตามมานั่นแหละครับเก่งมากลูกพายุเส้นชัยอยู่ริมๆค่อยๆมาครับลูกทำได้ครับลูกพายุครับเออ
เห็น เย้
ใช่เก่งมากครับอ่ะไปแล้วก็ตามป๊าป๊ามาเลยนะค่อยๆมา
แล้วน้องแล้วพี่คนนั้นล่ะ
ใช่พี่เขารออยู่ด้านหน้านั่นไงครับพี่ เอฟ ซี รอด้านหน้าครับอ่าไปโอเคนะ
ทำไมเขาไม่กับเขาอุมาจิเลย
ใช่ ใช่ นี่ไง
ทำไมไม่กดกระดิ่งนะกระดิ่ง
<chuckles> ใช่ พี่ เอฟ ซี เขากดกระดิ่งเราอยู่แล้ว ไปเลย อ่า ไปแล้วครับ มา ไปครับ ปั๊บ
เขาโตกว่าปลาไหม
อา
โตกว่าไหม
โอ้ ป๊าป๊าโตกว่านะลูกนะอืมป๊าป๊าว่าป๊าป๊าโตกว่านะ
ทำไม
อะไรนะ โอเค เราค่อยๆไประวังนะลูกนะ ตรงนี้อันตราย ปั๊บ อา โอเค เราค่อยไปนะครับ
อ้า
ว้าย
อุ้ย
ลูก
ทำไม
<laughs> ว้าย ป๊าป๊าก็ตก <laughs>
เก็บหมูปิ้งสับหน้า
เออ ป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ตกลงไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไปลูก อา เก่งมากลูก
โอ้ยใครดูกระปุก
อา เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากลูก
อย่าพูดมันไม่มีสมาธิ
ใช่แบบนั้นแหละครับ โอเค ๆ ไม่พูด ไม่พูด
เนี่ย
เก่งมาก โอเค รอจังหวะ เราก็มุ่งหน้าสู่เส้นชัย ไปเลยตะดัดตะดัดอ่ะโอ๊ยไปไปกระตกไปอ่ามุ่งหน้าสู่เส้นชัยปั๊บปั๊บอ่าเก่งมากระวัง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 กำแพงแดงๆนะ
บ้า
อ่าค่อยๆไปใช่ค่อยๆไปลูกตรงนี้ค่อยๆไปอ๋อตรงนี้ต้องค่อยๆไปนะ
ไป อืม ใครรีบไปได้
ใช่ลูกเก่งมากครับอ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละอ่ะอ่ะนั่นไง <laughs> เออ
ของใครรู้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า
เออ ใช่ป๊าป๊าได้ยินเสียงลูกดังตุบเลย <laughs> อ่าค่อยๆมาลูกตรงนี้ easy มากไปเลยนั่นแหละครับไปเลยโอ้ระวัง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 ลูกระวังเขาเขาค่อยๆไล่มาคายุคายุต้องต้องเอียงหลบนะครับระวังเห็นไหมมืออ่านั่นเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากไปเลยครับ
มา ได้ รีบกระโดดไป
อ่าไปเลยครับไปเราค่อยๆไปฮึบใช่
มาดูมาดู
ใช่ใช่นะครับ
มาเรียก
ปั๊บนะ
อะไร
ตอนนี้เก้าสิบสองแล้วนะ
โอ้หลักแรกเนี่ย
เก้าสิบสามแล้วครับใช่ลูกค่อยๆไปครับปั๊บโอ้โห พี เอฟ ซี ก็โดดบินข้ามไปเลยนะมาแล้วครับอ่า
เติมหรือเปล่าเนี่ยเอฟซีอ่ะ
เพราะว่าปั๊บโอ้โห
เติมหรือเปล่าเนี่ยเติมหรือเปล่า
โอ้ โอ้โห
เขาเติมอ่ะ
โอ้ไปเลยครับไปเลยลูกปั๊บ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 อ่า
เห็นเราบ้าตัดหน้าต่อ
นี่ไง
นะ
นี่ไงป๊าป๊าค่อยๆมาอ่าเก่งมากครับ
ของใครรู้แบบเห็นเราบ้าตัดหน้าต่อ
ฮึบ ใช่เก่งมากครับมาเลยครับปั๊บอ่าเก่งมาเลยครับค่อยๆตรงอ่าตรงไปเลยเย้เรากำลังถึงเส้นชัยแล้ว
ใครรู้ก็ตกเลยอ่ะ
ไปเลยครับตรงมุ่งหน้าปั๊บอ่าตามมาเลยเก่งมากครับ
มุ่งหน้า
เก่งมากครับไปเลยครับ
เส้นทาง
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเย้ โอเค อ่าเรามาจอดเรียงเราเรามาจอดเรียงกันก่อนคายุมาจอดข้างๆป๊าป๊าครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะฮะ Yes Papa นะครับตอนนี้มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับผมนะฮะรับรองว่าเกมนี้สนุกมากๆนะครับเหมาะกับทุกๆคนเลยนะฮะแล้วก็ใช้สมาธินะครับผมผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย สนุกสนานนะฮะแล้วก็เราเล่นกันได้ในครอบครัวใช่ไหมคายุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่สนใจนะครับผมสามารถ add มาเล่นกับป๊าได้นะหรือว่าเราอาจจะมา add เป็นเพื่อนกันนะครับผมนะฮะยังไงแล้ว
หรือหรือไม่ก็แอดเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดใจกันมาเล่น
ใช่ครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับ Yes Papa ครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะฮะวันนี้บ๊ายบาย และขอบคุณน้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ
นะ